คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่เช้าวันจันทร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับรายการ Inside รัฐสภา ช่วงเวลาที่ผมจะพาทุกท่านไปทันกระแสคัดทุกประเด็น เน้นทุกข่าว วิเคราะห์ทุกเรื่องราวนะครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมอยู่กับผมณรงค์ฤทธิ์คิดเห็น ซึ่งก็ติดตาม Inside รัฐสภาได้หลายช่องทางทุกเช้านะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาเวลาแบบนี้ทางวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ก็รับฟังได้หลายพื้นที่ครับ ทั้งกรุงเทพปริมณฑลรวมทั้งอีก สิบสี่ เครือข่ายในภูมิภาคทั่วประเทศเลยนะครับ ระบบ เอ เอ็ม ก็ฟังได้ที่คลื่นความถี่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ส่วนคนไหนที่ใช้งานผ่านโลกออนไลน์นะครับ ก็สามารถรับฟังได้ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที พี แชนแนล ดอท โอ อาร์ จี สะกดสั้นๆง่ายๆครับ ที พี ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล ที พี Channel นะครับ แล้วก็คุณผู้ฟังอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไว้ด้วยนะครับ แอปพลิเคชัน ที พี Channel สามารถดาวน์โหลดทั้งระบบ iOS และ Android ก็จะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในรายการ Inside รัฐสภา รวมทั้งเช้านี้ทักทายไปยังแฟนๆรายการที่ติดตามรับชมผ่านการถ่ายทอดสด Facebook Live แฟนเพจ Facebook วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภา เข้ามากดไลค์กดแชร์แสดงความเห็นแล้วก็พบเจอเจอกันได้ทุกเช้าแบบนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมณรงค์ฤทธิ์จะพาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปพูดคุยกันเรื่องของความสุจริตในบ้านเมืองครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชม ถ้าเราพูดถึงความสุจริตเนี่ยนะครับ หลายคนก็มองว่าเป็นที่มาที่ไปของการที่จะสร้างบ้านเมืองให้เกิดการพัฒนา แล้วก็ไม่เกิดการคอร์รัปชัน ซึ่งถ้ามองในมุมมองของทางรัฐสภาเราเองเนี่ยนะครับท่านชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรได้มีดำริเรื่องนี้มายาวนานและก็ต่อเนื่องนะครับ พยายามผลักดันมาโดยตลอด ซึ่งวันนี้เองนะครับจะเกิดเป็นที่มาที่ไปของการเกิดผลได้จริงแล้วนะครับ กับโครงการบ้านเมืองสุจริตครับ ซึ่งพรุ่งนี้นะครับจะมีการบรรยายพิเศษนะครับ แล้วก็มีการระดมความคิดเห็นกันในมุมมองของทางฝากฝั่งความเป็นวิชาการ ว่าเราจะผลักดันเรื่องของการสร้างบ้านเมืองให้สุจริตได้อย่างไรนะครับ โดยที่ให้ความสำคัญไปกับทางเด็กและเยาวชนในสถาบันอุดมศึกษานะครับ เมื่อพรุ่งนี้ก็จะมีการพูดคุยกันว่าเราจะผลักดันอย่างไร เพราะว่าทราบข่าวมาว่าจะมีการเชิญตัวแทนเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยต่างๆ คณาจารย์ต่างๆ มาระดมความคิดมาดมคลังสมองกันนะครับ ว่าเราจะปลูกฝังอาจจะเป็นในลักษณะของรายวิชาหรือรายละเอียดโครงการเป็นยังไงนะครับ จะได้พูดคุยกัน แล้วก็จะไปต่อกันที่โครงการประกวดคลิป ของเด็กและเยาวชนนะครับ ที่จะสะท้อนความคิดเห็นสะท้อนมุมมองของการที่เด็กและเยาวชนจะสะท้อนความเห็นการสร้างบ้านเมืองสุจริตได้อย่างไร วันนี้จะพาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปพูดคุยถึง สอง มุมมองนะครับ กับ สอง ท่านวิทยากรที่ให้เกียรติพูดคุยกับ Inside รัฐสภา เดี๋ยวเราไปมองในฝั่งของวิชาการกันก่อนครับ วันนี้ได้รับเกียรติพูดคุยกับทางนักวิชาการผู้ชำนาญการสำนักวิจัยและพัฒนาสถาบันพระปกเกล้า และก็ท่านยังเป็นคณะกรรมการบริหารโครงการเสริมสร้าง การสร้างบ้านเมืองสุจริตด้วยนะครับ พูดคุยกับทางดรเลิศพรอุดมพงศ์ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับผมแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์เลิศพรครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณณรงค์ฤทธิ์และก็คุณผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์โครงการบ้านเมืองสุจริตอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับ เป็นดำริของท่านชวนหลีกภัยมีการผลักดันแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการที่จะดำเนินงานขึ้นมาเนี่ยนะครับ รายละเอียดพรุ่งนี้นะครับที่จะมีการเริ่มต้นโครงการกันระดมความคิดเห็นทางมุมมองของนักวิชาการรายละเอียดแล้วก็กระบวนการเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับก็เอ่อ เอ่อเกริ่นนำสักนิดหนึ่งกันนะครับว่าว่าเอ่อเรื่องของบ้านเมืองสุจริตเนี่ยอย่างที่ท่านเอ่อได้ได้พูดไปนะครับ
ครับ
ว่าเป็นดำริของท่านประธานรัฐสภานะครับ ที่ที่อยากจะส่งเสริมในเรื่องของเอ่อการการคิดเพื่อบ้านเพื่อเมืองนะครับการประพฤติปฏิบัติในเรื่องของการเสริมสร้างบ้านเมืองสุจริต
ครับ
ซึ่งซึ่งท่านก็จะเอ่อพยายามถ่ายทอดแนวคิดนี้นะครับ สู่สู่สังคมในวงกว้าง
ครับ
นะครับ แล้วก็โดยที่ท่านเป็นประธานประธานสภาสถาบันพระปกเกล้าอยู่ด้วยเนี่ยนะครับท่านก็จะมีดำริในเรื่องของการที่อยากจะให้ทางสถาบันเนี่ยนะครับจุดเริ่มต้นคืออยากให้สถาบันเนี่ยทำ
ครับ
หนังสือเล่มเล็กๆนะครับที่พูดถึงเรื่องของการเสริมสร้างบ้านเมืองสุจริตนะครับ
ครับ
แล้วก็เผยแพร่ให้กับ
อืม
นักศึกษาของสถาบันเองนะครับ
ครับ
รวมถึงมีการพัฒนาออกไปเป็นเป็นวงกว้าง
ครับ
นะครับให้กับเรียกว่าเป็นคู่มือให้กับประชาชนเนี่ยได้อ่านได้กระตุ้นเรื่องของความตระหนักแล้วก็จิตสำนึกเรื่องของการเสริมสร้างบ้านเมืองสุจริตนะครับ
ครับ
ทีนี้ พอมาเข้าสู่กระบวนการของทางการการตั้งคณะกรรมการบริหารโครงการบ้านเมืองบ้านเมืองสุจริตเนี่ยก็เลยมีแนวคิดที่ว่าเออจะทำยังไงที่จะนำเรื่องนี้ครับเข้าสู่ เขาเรียกว่าส่วนของการภาคการศึกษานะครับ
ครับ
ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมของการขับเคลื่อนเรื่องนี้ได้นะฮะทางคณะกรรมการก็พูดคุยกันว่าเอาเราเราน่าจะมาลองมาลองเริ่มที่กลุ่มของ นักศึกษามหาวิทยาลัยก่อนซึ่งซึ่งก็น่าจะเป็นคนที่
อืม
เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงยุคสมัยของคนกลุ่มนี้นะครับที่ที่จะ
ครับ
น่าจะต้องส่งเสริมเรื่องนี้ให้ให้ให้เขาเรียกว่า
อืม
เกิดความตระหนักเข้าถึงเข้าใจ
ครับ อืม
นะครับก็เลยก็เลยเหมือนกับว่าเอ่อพอพอคณะกรรมการคิดคิดในมุมแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับก็เลยมีแนวทางว่าอยากจะเชิญนะครับอาจารย์มหาวิทยาลัยที่เอ่อเรียกว่ามีบทบาทในการสอนนักศึกษานะครับในในส่วนที่เรียกว่า
ครับ
ส่งเสริมเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม
ครับ
ซึ่งซึ่งเอ่อมักจะถูกบรรจุอยู่ในรายวิชาพื้นฐานของของทางมหาวิทยาลัยแต่ละแต่ละแห่งอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เอ่ออาจจะอยู่ในรูปของวิชาที่มีชื่อต่างกันแต่ว่าเราเราจะเรียกกันในภาษาที่เราคุยกันในที่ประชุมว่าวิชา Gen Ed หรือว่าการศึกษาทั่วไป
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เลยเป็นเป็นเวทีเปิดเปิดตัวของเรื่องของการ kick off การเสริมสร้างบ้านเมืองสุจริตโดยการเอ่อเชิญคณาจารย์นะครับที่เป็นผู้รับผิดชอบในรายวิชาของการศึกษาทั่วไปเนี่ย
ครับ
นะครับรวมถึงรายวิชาที่อาจจะใกล้เคียงกันเนี่ย จากทั้งมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยรัฐนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาวิทยาลัยราชมงคลมหาวิทยาลัยของเอกชนอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
มารวมตัวกันที่ที่รัฐสภาที่จะจัดสัมมนาระดมความคิดเห็นว่า เอ่อหากจะนำเรื่องของการเสริมสร้างบ้านเมืองสุจริตเนี่ยไปประยุกต์ไปบูรณาการกับการสอนที่เอ่อทำอยู่แล้วในมหาวิทยาลัยเนี่ย
ครับ
คณาจารย์เหล่านี้นะครับมีมุมมองอย่างไรว่าพอจะขับเคลื่อน ในลักษณะแบบไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ ก็ทราบข่าวข้อมูลมานะครับอาจารย์ พรุ่งนี้นะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีจนถึง สิบโมงเช้าเนี่ยครับ จนถึง สิบนาฬิกาเนี่ย ท่านชวนหลีกภัยก็จะมีการบรรยายพิเศษด้วย แล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกไป ย้ำคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอีกนิดหนึ่งครับ ว่าสถาบันอุดมศึกษาต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนเนี่ย รวมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แห่ง รวมคณาจารย์นี่ก็มากพอสมควรนะครับอาจารย์ ในการที่เราจะผลักดันเรื่องของการที่เราจะสร้างบ้านเมืองให้สุจริต
ครับ
ทีนี้ได้พูดคุยแนวทางกันก่อนไหมครับว่าจากคู่มือเล่มหนึ่งที่สถาบันพระปกเกล้าได้สร้างขึ้นมา เราจะสอดแทรกเข้าไปในรายวิชาต่างๆได้ยังไงบ้าง หรือว่าต้องรอฟังเสียงจากคณาจารย์พรุ่งนี้ก่อน
ครับถ้าโดยหลักของท่านประธานรัฐสภาจริงๆท่านท่านประธานได้ได้กรุณามาที่ที่ประชุมของคณะกรรมการ
ครับ
นะครับสองครั้งนะครับที่ท่านจะได้มา
อืม
วางแนวทางวางแนวคิดที่ท่านมีดำรินะครับว่า
ครับ
ท่านอยากจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าหลักหนึ่งเลยที่ท่านบอกคือท่านไม่อยากจะให้มันเป็นรายวิชาที่มีการต้องมาตัดเกรดหรือการไปเพิ่มภาระให้กับคุณครูผู้สอนอาจารย์ผู้สอนที่มีอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ ครับ
ก็ก็คือแนวทางกว้างๆก็คือเป็นลักษณะแบบว่าเอาไปบูรณาการกับสิ่งที่เป็นงานประจำเป็นงานที่ปฏิบัติอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับถ้าเรามองในเรื่องของผลประโยชน์นะครับอาจารย์ ทีนี้แน่นอนว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องของการสร้างบ้านเมืองสุจริต ท้ายที่สุดแล้วผลประโยชน์เนี่ยก็คือประเทศชาติ แล้วก็ประชาชนจะได้ผลประโยชน์ตรงนี้ แต่ถ้ามองในเรื่องของการที่เราจะสอดแทรกรายวิชาเหล่านี้เข้าไปให้น้องๆเยาวชนโดยเฉพาะในระดับอุดมศึกษาได้ศึกษากัน ประโยชน์จะเกิดอะไรบ้างครับ กับบ้านเมืองของเรารวมทั้งผู้เรียนด้วยครับ
ครับก็ คอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้นะครับอย่างผมขอยกขออนุญาตยกตัวอย่างจากจากที่ออกมาคู่มือกันแล้วกันนะครับเพื่อจะโยงไปที่คำถามนะครับว่าจะเกิดประโยชน์ยังไงก็คือ
ครับ ครับอาจารย์
ท่านท่านชวนเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของการรู้หน้าที่นะครับท่านจะพูดเน้นย้ำในในทุกๆที่ว่าเรื่องของหน้าที่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
อืม ครับ
นะครับหรือเรื่องของหลักธรรมาภิบาลที่ท่านจะเรียกว่าหลักธรรมาภิบาลหกบวกหนึ่งก็คือ
อืม
ท่านก็จะเน้นย้ำว่าหกหลักเนี่ย ดีอยู่แล้วแต่ยังไม่พอสำหรับคนไทยต้องเพิ่มหลักที่เจ็ดก็คือเรื่องของความไม่เกรงใจต่อสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
แปลว่าเมื่อเรานำนำแนวคิดของท่านนะครับที่ท่านพยายามจะผลักดันหรือขับเคลื่อนเรื่องบ้านเมืองสุจริตในในลักษณะเช่นนี้เนี่ยนะครับจริงๆก็จะเกิดประโยชน์ตั้งแต่สังคมที่อยู่รอบตัวเขา
ครับ
นะครับหมายความว่าถ้านำเรื่องนี้ไปประยุกต์ใช้เขาเกิดความตระหนักและเข้าใจนะครับ คนเอ่อเขาเรียกว่าสังคมเล็กๆมีความสุจริตแล้วแล้วก็จะนำไปสู่เรื่องของการเสริมสร้างบ้านเมืองสุจริตในภาพรวมได้นะครับ
ครับ ครับ อาจารย์ทีนี้นั่นหมายความว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับ เมื่อมีการพูดคุยกับทางคณาจารย์ต่างๆ จากสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาเนี่ย
ครับ
เขาจะไปปรับเปลี่ยนนะครับ หรือสร้างกระบวนการยังไง อันนี้ก็คือเป็นเวทีที่เราจะรับฟังนะครับ แต่ว่าเรามีจะมีการวัดผลไหมครับว่าโครงการจะจบเมื่อไหร่ หรือเราจะพัฒนาต่อยอดไปยังไงได้บ้าง หลังจากนี้เมื่อมีการพูดคุยกันแล้วครับ
อ่าครับที่คือแผนเบื้องต้นนะครับ คือโครงการนี้นะครับ จะเป็นโครงการตามปีงบประมาณปีนี้นะครับก็คือจบจบประมาณกันยาเนี่ยนะครับแล้วก็เราก็คาดหวังว่าหลังจากสัมมนาไปแล้วนะครับ
อืมครับ ครับ
สักเอ่อสองเดือนนะครับ เราจะเหมาะเราจะมีการส่งแบบประเมินไปติดตามดูนะครับว่าเอ่อหลังจากที่
อืม
เอ่อรับแนวทางไปอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ แล้วเอ่อทางแต่ละท่านเนี่ยได้มีการเอาไปดำเนินการอย่างไรบ้างหรือไม่นะครับแต่ว่าส่วนของเรื่องการวัดผลว่าเอ่อเขาเกิดความตระหนักหรือยัง
ครับ
อันนี้อาจจะยังเป็นเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับที่ที่เราจะต้องมาวางแผนกันว่าทางคณาจารย์มองว่าเรื่องเหล่านี้ที่ท่านไปสอดแทรกเนี่ยท่านจะมีการวัดผลประเมินผลอย่างไรนะครับ
ครับ อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับ ว่าเราไม่ได้ ไปบังคับเขานะครับให้ต้องทำนู่นทำนี่นะครับเพียงแต่ว่าเราขายไอเดียเราขายแนวความคิดการเสริมสร้างบ้านเมืองสุจริตให้ช่วยไปบูรณาการเข้ากับรายวิชาของท่านนะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆก็เชื่อว่าก็สอดคล้องกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
ครับ อยากจะให้ดร.เลิศพรได้เน้นย้ำถึงคณาจารย์หรือน้องๆเยาวชนที่แน่นอนว่าอนาคตอาจจะได้เรียนหลักสูตรหรือว่ารายวิชาเหล่านี้ที่เป็นการศึกษาทั่วไป ย้ำสักนิดนึงครับในการที่จะเราจะสร้างบ้านเมืองให้สุจริตครับ
ครับก็จริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราก็คงจะพบเห็นเป็นลักษณะของปัญหาที่เห็นอยู่แล้วในสังคมว่า
ครับ
ปัญหาบ้านเมืองนะครับไม่ใช่แต่เรื่องของการเมืองอย่างเดียวนะครับในเรื่องของการใช้ชีวิตเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมเนี่ย
อืม ครับ
ทุกทุกแทบจะทุกปัญหาเลยเกิดจากความที่มันมีมันมีจุดเริ่มต้นของการคิดที่ไม่สุจริตเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
มันก็เลยนำมาสู่การกระทำที่มัน ไม่สุจริตจนกระทั่ง ส่งให้ผลให้เกิดเรื่องของปัญหาต่างๆในสังคมดังที่ทราบกันนะครับก็จะไม่ต้องลงรายละเอียดเพราะว่าเราเห็นว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ยุคต่อไปเนี่ยย่อมมีความสำคัญที่จะเขาเรียกว่าเป็นการ
ครับ อืม ครับ
ปรับปรุงปฏิรูปหรือสร้างรากฐานใหม่เสียแต่วันนี้นะครับเพราะว่าเราก็คงเห็นแล้วว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันส่งผลกระทบอย่างหนักมากขนาดไหนก็ต่อความไม่สุจริตในบ้านเมือง นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เมื่อเมื่อขยายวงกว้างออกไปเมื่อเยาวชนหันมาสนใจมามองเรื่องนี้ว่ามันมีความสำคัญจริงๆถ้าเราไม่ทำตั้งแต่วันนี้อนาคตของประเทศชาติคงจะไปได้ไปรอดได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งกับสังคมทั้งในวันนี้และวันข้างหน้าครับก็อยากจะฝากเรื่องนี้ว่า
ครับ ครับวันนี้
ขอขอให้ทุกคนร่วมมือแล้วก็ช่วยช่วยกันนะครับเพื่อทำให้บ้านเมืองของเรา
ครับ
เจริญก้าวหน้าต่อไปอย่างเงี้ยครับ
ครับ วันนี้เราก็ต้องร่วมมือกันแล้วก็ขับเคลื่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ทางรัฐสภาจะร่วมกันดึงเยาวชนนะครับ มาสร้างบ้านเมืองสุจริต วันนี้ขอบคุณดอกเตอร์มากนะครับ ที่พูดคุยกันใน Inside รัฐสภาเช้านี้ครับ ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับครับขอบคุณคุณณรงค์ฤทธิ์ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ดอกเตอร์เลิศพร อุดมพงศ์นะครับ ท่านเป็นนักวิชาการผู้ชำนาญการสำนักวิจัยและพัฒนาสถาบันพระปกเกล้า นอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริหารโครงการเสริมสร้างการสร้างบ้านเมืองสุจริตด้วยนะครับ ก็นำมาฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมกัน อย่างที่เน้นย้ำครับ พรุ่งนี้นะครับ ขอเชิญรับฟัง บรรยายพิเศษนะครับจากท่านประธานรัฐสภาท่านชวนหลีกภัยนะครับในการที่เราจะพูดคุยกันในเรื่องของทำอย่างไรประชาชนจะมีส่วนร่วมอย่างไรในการสร้างบ้านเมืองสุจริตนะครับในโครงการที่บอกไปแล้วว่าพรุ่งนี้จะระดมความคิดเห็นกันในภาคส่วนของคณาจารย์จากสถาบันอุดมศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับร้อยกว่าแห่งนะครับก็พรุ่งนี้นะครับ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีจนถึง สิบนาฬิกาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมสามารถติดตามบรรยากาศนะครับแล้วก็รวมทั้งรับฟังการบรรยายพิเศษได้ผ่านทาง Facebook นะครับบ้านเมืองสุจริตนะครับย้ำอีกครั้ง Facebook บ้านเมืองสุจริตก็ไปพูดคุยแล้วก็ไปติดตามกันนะครับว่าทิศทางแนวโน้มการที่เราจะปลูกฝังเด็กและเยาวชนให้มีส่วนร่วมที่จะสร้างบ้านเมืองสุจริตนั้นในมุมของนักวิชาการจะบรรจุเข้าไปในรายวิชาศึกษาทั่วไปได้ยังไงบ้างน้องๆเยาวชนก็เตรียมที่จะขับเคลื่อนโครงการเหล่านี้ร่วมกันเป็นพลังร่วมแรงนะครับสร้างบ้านเมืองให้สุจริตซึ่งอีกมุมหนึ่งนะครับที่น้องๆเยาวชนสามารถแสดงความคิดเห็นแสดงออกใช้พื้นที่ความคิดเห็นของตนเองได้อย่างเต็มที่นะครับต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่เราพูดคุยกันว่าการสร้างบ้านเมืองสุจริตนอกจากจะมีการระดมความคิดเห็นแล้วนะครับอีกภาคส่วนหนึ่งก็คือการเปิดพื้นที่ให้เด็กและเยาวชนได้แสดงความคิดเห็นโดยการประกวดคลิปวิดีโอสั้นๆครับประมาณสามนาทีครับน้องๆเยาวชนที่ฟังอยู่รวมทั้งคุณผู้ฟังคุณผู้ชมถ้ามีบุตรหลานไปแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์บอกต่อกันได้นะครับกับโครงการประกวดคลิปวิดีโอบ้านเมืองสุจริตนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดที่เราจะมาพูดคุยกันต่อเนื่องจากมุมของภาคฝั่งของวิชาการนะครับว่าเราจะเสริมสร้างการสร้างบ้านเมืองสุจริตผ่านมุมมองของเด็กและเยาวชนได้อย่างไรไปพูดคุยกับทางประธานสมาพันธ์นักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ท่านก็ยังเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริหารโครงการเสริมสร้างบ้านเมืองสุจริตด้วยนะครับวันนี้ Inside รัฐสภาได้พูดคุยกับทางมงคุณมงคลบางประภาตอนนี้พี่มงคลอยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณณรงค์ฤทธิ์และคุณผู้ฟังทางบ้านครับ
ครับก็อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับเมื่อสักครู่ครับคุณมงคลว่าเราจะเปิดพื้นที่เปิดโอกาสให้กับเด็กและเยาวชนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับรวมทั้งระดับอุดมศึกษาได้แสดงความคิดเห็นนะครับแสดงทัศนคติของเขาผ่านการประกวดคลิปวิดีโอบ้านเมืองสุจริตรายละเอียดตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับคร่าวๆครับ
ครับ ขออนุญาตเท้าความเช่นเดียวกับอาจารย์เลิศพรเมื่อสักครู่นะครับ
ครับผม
ก็คือก่อนจะเกิดโครงการนี้เนี่ย ทางรัฐสภาได้เชิญสื่อ สามสี่ ท่านนะฮะเข้ามาให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับการเกิดโครงการนะครับ
อืม ครับ
ตอนแรกๆเนี่ยคุณณรงค์ฤทธิ์ทราบไหมครับว่ามีการถกเถียงในความคิดกันขนาดใหญ่เลย
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือว่าก็คือก็คือทางสื่อส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้สึกว่าขณะนี้เนี่ยเป็นเวลาที่บ้านเมืองปรับเปลี่ยนขนาดใหญ่นะครับ อาจจะสืบเนื่องจากระบบการสื่อสารที่เป็นการสื่อสารสองทาง
อืม ครับ
ผ่านระบบโซเชียลนะครับ
ครับ
กลายเป็นว่า ทุกคนเนี่ยต่างต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันไม่ใช่ว่าใครคนหนึ่งจะมาสอนใคร
อืม ครับ
นะครับอันนี้เพราะฉะนั้นทุกวันนี้คำถามก็เลยเกิดขึ้นมาว่าองค์กรนั้นมีไว้เพื่ออะไร
อืม
หน่วยงานนั้นมีไว้เพื่ออะไรนี่คือการตั้งคำถามเพื่อให้ทุกคนร่วมกันคิดแล้วถกเถียงกัน
ครับ
โครงการนี้ก็เช่นเดียวกันครับตอนได้ยินใหม่ๆนะครับที่เข้าใจตอนแรกๆว่ามาร่วมกันเพื่อที่จะกำหนดหลักสูตรสอนนักเรียนเยาวชนนักศึกษาแล้วก็ออกเป็นคู่มือเนี่ย
อืม
บอกตรงๆนะครับตอนนั้นความรู้สึกของสื่อหลายๆท่านเนี่ยความคิดค่อนค่อนไปทางลบ
ครับ
นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเอ๊ะตอนนี้ทุกวันนี้เยาวชนเขาก็สะท้อนว่าเอ่อถ้าจะทำบ้านเมืองให้ดีทำไมผู้ใหญ่ไม่ทำไว้ให้เสร็จทำไว้เป็นตัวอย่าง
ครับ อืม
แล้วก็ให้เด็กเรียนจากตัวอย่าง
ครับ
แล้วยังจะจะจะมามาตั้งหลักสูตรมาอบรมสั่งสอนอีกอันนี้คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นในสังคมที่สื่อมวลชนทั้งหลายก็สะท้อนและอย่างทราบนะครับ
ครับ ครับ
แต่ตอนหลังๆเนี่ยทัศนคติดีขึ้นครับเพราะว่า
อืม
หลังจากที่ถกคุยกันเนี่ยปรากฏว่าทางคณะกรรมการได้เล็งเห็นคือได้ตอบสนองหนองรับแนวคิดนี้แล้วก็เริ่มต้นแนวทางที่เรียกเรียกว่าลักษณะการสื่อสารสองทางคือผู้ใหญ่ก็เปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้จากผู้ใหญ่และเปิดโอกาสได้ผู้ใหญ่ได้ฟังและเรียนรู้จากเด็กด้วย
ครับ อืม ครับ
นั่นคือจุดเริ่มต้นของโครงการประกวดคลิปครับ
ครับ แล้วการประกวดคลิปอย่างที่คุณมงคลบอกนะครับ
อ่า
เด็กและเยาวชนอาจจะยังไม่เข้าใจในมุมนี้ครับว่า เอ๊ะ ประกวดคลิปส่งคลิปเข้ามาประกวดแล้วจะสะท้อนความคิดเห็นให้กับผู้ใหญ่ได้ยังไงนะครับ แล้วเราจะเข้าใจความคิดเห็นคือต่างคนต่างมีกระบวนทัศน์ต่างมีความคิดที่แตกต่างกัน จะจูนเข้ากันได้ยังไงครับ ช่วยอธิบายรายละเอียดตรงนี้นิดหนึ่งครับ
ครับปกติเนี่ยการจัดประกวดคลิปของหน่วยงานต่างๆเขาจะกำหนดขอบเขตรายละเอียดทุกอย่างให้ไปตามอย่างนี้งี้งี้นะฮะแล้วก็เหลือช่อง
ครับมีเงื่อนไขเยอะครับ อา
อ่าเงื่อนไขเยอะแล้วก็เหลือช่องของไอเดียเนี่ยน้อยมากแต่ว่าหัวข้อครั้งนี้บ้านเมืองสุจริตกว้างมากๆคืออยากจะอธิบายว่าบ้านเมืองสุจริตไม่ใช่แค่บ้านเมืองที่ไม่ทุจริตนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
ถ้าแค่บ้านเมืองที่ไม่ทุจริตเนี่ยเราประกวดคลิปต่อต้านคอร์รัปชันไปเลยจบ
ครับ
ฮะแต่บ้านเมืองสุจริตมันหมายถึงบ้านเมืองในอุดมคติในฝันที่ทุกคนอยากจะไปให้ถึงนะครับเราจะเต็มไปด้วยผู้คนที่สุจริตทั้งกายวาจาและใจอยู่ในบ้านเมืองนี้
อืม ครับ ครับ
และทำให้ทุกคนอยู่กันอย่างเป็นสุข
อืม
โจทย์คำถามที่จะให้ผู้ทำคลิปตอบมาช่วยกันก็คือว่าเราสามารถกระตุ้นให้คนอื่นทำและตัวเราเองทำอย่างไรที่จะบรรลุที่ที่เป้าหมายคือบ้านเมืองสุจริตนี่คือโจทย์ที่กว้างมาก
ครับ ครับ ถ้าเราพูดถึงเนื้อหาสาระที่น้องๆเยาวชนอาจจะแหมพอได้ทราบข่าวนี้อาจจะรวมทีมกันขึ้นมานะครับ
ๆครับ
รวมกลุ่มกันขึ้นมาผลิตคลิปส่งเข้าประกวด เรื่องของเนื้อหาต่างๆนี่เรียกได้ว่า Infinity เปิดเสรีอย่างนั้นเหรอครับ คุณมงคลครับ
ในเชิงของหลักการเนี่ยก็มีแนวทางนะครับก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ฟังนะครับน้องๆเนี่ยวันพรุ่งนี้ติดตามฟังนะครับการบรรยายของท่านประธานรัฐสภาคุณชวนหลีกภัยเนี่ยท่านจะพูดถึงแนวหลักกว้างๆ
อืม ครับ
ของแนวคิดนะฮะในในการที่อุดมคติทั้งหลักการต่างๆเนี่ยแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยมันคือมันคือมิติของการสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้นได้เยอะมากเลย
ครับ
นะฮะเวลาจัดประกวดการรณรงค์กระตุ้นความมีส่วนร่วมทั้งหลายเนี่ยผมนักจะมักจะย้อนไปถึงผลงานเด่นๆ หลายเรื่องนะครับอย่างที่สสสเคยทำก็คือเรื่องของรณรงค์ไม่สูบบุหรี่นะครับ
ครับ อืม
ก็นึกไม่ถึงนะครับมีความคิดสร้างสรรค์ถึงขนาดตั้งคำถามขึ้นมาว่าคุณคุณมีอะไรเจ็บแค้นกับฉันมาก่อนหรือเปล่าถึงได้มาทำร้ายกัน
อืม ครับ
นะฮะจำได้ใช่ไหมครับณรงค์คุณณรงค์ฤทธิ์ฮะไอ้ไอ้สปอตเนี่ยสปอตนี้เนี่ยมันมี
ครับ ครับ จำได้ครับ
impact ที่สูงมาก
อืม
แล้วก็เป็นความสร้างสรรค์มากว่าให้คนรู้สึกว่าการสูบบุหรี่มันไม่ใช่แค่ทำร้ายตัวเองมันทำร้ายคนรอบข้าง
ครับ
ชั้นใดชั้นนั้นนะครับแนวคิดแบบนี้เรากำลังต้องการและ
อืม
สุดท้ายเนี่ยผู้ส่งเข้าประกวดทั้งหลายเนี่ยกำลังจะเป็นแนวทางให้ ทางผู้ใหญ่นะครับที่กำลังพยายามจะคิดหลักสูตรทางไรจะได้ตกผลึกเอาความคิดของเยาวชนเนี่ย
ครับ
มาใส่ไว้ในตรงนั้นด้วย
ครับ ครับ ทีนี้คุณมงคลคิดว่านอกจากการประกวด ซึ่งถ้าพูดถึงการประกวดก็ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะ มีเรื่องของรางวัลเข้ามาเกี่ยวข้องครับ ซึ่งรางวัลเนี่ยรายละเอียดหลักเกณฑ์ต่างๆ ถ้าเราเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับ ก็สามารถติดตามได้ทางแฟนเพจ Facebook บ้านเมืองสุจริตนะครับ ตรงนี้รายละเอียด แต่ว่ารางวัลคร่าวๆบอกไว้ก่อนเลยว่าผู้ชนะเลิศเนี่ยทั้งระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และอุดมศึกษาจะได้เงินรางวัลเนี่ย ห้าหมื่น บาท ตรงนี้ก็เป็นส่วนของรางวัล แต่นอกเหนือกว่ารางวัลนะครับ คุณมงคล เราจะได้ประโยชน์อะไรบ้างกับบ้านเมืองครับ
ครับ
ในการจัดโครงการประกวดคลิปวิดีโอครั้งนี้ครับ
ครับ การประกวดอื่นๆอาจจะบอกว่ามีแพ้มีชนะนะครับแต่รางวัลแต่การประกวดครั้งนี้ผมคิดว่าสิ่งที่ชนะคือบ้านเมืองได้ประโยชน์
อืม อืม
นะครับก็คือว่าทุกแนวคิดที่ส่งมาเนี่ยถ้าเป็นแนวคิดที่ดีๆมันจะไปตกผลึก
ครับ
ที่จะทำงานต่อเพราะการรณรงค์เรื่องบ้านเมืองสุจริตไม่ได้หยุดแค่วันนี้พรุ่งนี้นะครับ
ครับ
ผมเข้าใจเจตนาของท่านประธานเนี่ยจะเดินหน้าต่อไปเป็นปีๆแล้วก็ต้องการให้สะท้อนสังคมให้เห็นว่าเราสามารถทำให้บ้านเมืองสุจริตด้วยพลังที่เป็นทางสร้างสรรค์ได้นะครับ
ครับ ครับที่
นี่คือการเก็บผลึกเก็บตกผลึกจากความคิดของผู้ส่งเข้าประกวด ที่ได้รางวัลอยู่อยู่ยี่สิบ รางวัลน่ะนั่นคือส่วนที่โดยกติกาเนี่ยเราจะขอเอาผลงานของท่านเนี่ยเอามาเอามาปรับปรุงและก็จะกลายเป็นคลิปต่างๆในอนาคตนะครับที่ที่จะนำไปเผยแพร่ในสังคมนะครับก็
อืม ครับ ครับ
แน่นอนผู้ที่ส่งเข้าประกวดก็จะถือว่าเป็นเกียรติยศชื่อเสียงผลงานของท่านที่ปรากฏไปภายภาคหน้าด้วย
แสดงว่าเราต้องเน้นย้ำให้กับน้องๆเยาวชนที่จะส่งเข้าประกวดว่าคลิปวิดีโอที่ส่งเข้ามาทุกคลิปมีความหมาย แล้วก็สามารถนำไปต่อยอดเป็นพลังขับเคลื่อนในการที่จะสร้างบ้านเมืองสุจริตให้กับประเทศชาติได้อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับถูกต้องครับโดยกติกาก็ได้แบ่งเป็นสอง สองรุ่นนะครับ
ครับ
ก็คือนักเรียนนักศึกษานะครับอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับและก็อุดมศึกษาอาชีวะ
ครับ
ขออภัยเมื่อสักครู่นักเรียนนักศึกษารวมทั้งอาชีวะปวส
ครับ อืม ปวส
ปวชด้วย
ครับ
ปวชฮะ
ปวชครับ
ส่วนอุดมศึกษาจะรวมปวสด้วยอายุ
ปวส ครับผม
อายุไม่เกินยี่สิบห้าปีนะครับก็ฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็จะมีกลุ่มการแข่งขันที่ที่ให้
อืม
น้องที่อยู่ในวัยเดียวกันได้แข่งขันกันเอง
ครับ ครับ คุณมงคล เดี๋ยวขอเน้นย้ำเงื่อนไขต่างๆก่อนนะครับ เรื่องของการประกวดคลิป ก็แน่นอนว่ามีการประกวดเนี่ยต้องเร็วๆนี้แล้วนะครับ ต้องบอกน้องๆเยาวชนก่อนว่าเราจะรับผลงานเนี่ยกันถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้แล้วก็เรียกได้ว่าระยะเวลาก็กระชั้นชิดเข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นต้องรีบร่วมกันนะครับ ผนึกกำลังสร้างความคิดที่จะสร้างบ้านเมืองสุจริตกันเกิดขึ้น แล้วคณะกรรมการก็จะไปพิจารณากลั่นกรองกันในช่วงเดือนเมษายนนะครับ รวมทั้งผลงานต่างๆเนี่ยต้องไม่ย้ำนะครับ ไม่พาดพิงหมิ่นต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ตลอดจนบุคลากรหรือองค์กรอื่นใดนะครับ อันจะเกิด ให้เกิดความเสียหายนะครับ ตรงนี้ต้องเน้นย้ำนิดนึงนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ คุณมงคลก็สามารถติดตามได้เนาะทางแฟนเพจ Facebook นะครับ บ้านเมืองสุจริตนะครับ ตรงนี้อยากจะฝากอะไรถึงน้องๆเยาวชนที่กำลังเมื่อได้ทราบข้อมูลข่าวสารหรือว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอาจจะรับฟังรับชม Inside รัฐสภาอยู่ตอนนี้ไปบอกบุตรหลานของเขาให้ประกวดคลิป อยากฝากอะไรถึงกลุ่มที่อยากจะส่งคลิปเข้ามาในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับจะเรียนว่ายุคนี้สมัยนี้นะครับ พลังที่สำคัญที่สุดที่จะขับเคลื่อนบ้านเมืองคือความคิดนะครับ
อืม
และช่องทางที่ดีที่สุดก็คือช่องทางของการสื่อสารนะครับ
ครับ
แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าควรจะตระหนักด้วยกันว่าความคิดที่สามารถก่อให้เกิดการเดินหน้าพัฒนาบ้านเมืองไม่จำเป็นต้องเป็นความรุนแรงความ ความโกรธความเกลียดนะครับ
ครับ
ความคิดที่เป็นเชิงสร้างสรรค์ที่ดึงให้ทุกคนตระหนักเข้าถึงและก็และก็มองเห็นประจักษ์ความสำคัญของบ้านเมืองที่อยากจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขและมีความสุขด้วยกันเนี่ยความคิดสร้างสรรค์ก็ทำได้ครับ
ครับ อันนี้เราก็ฝากกันไว้นะครับ แล้วก็เชื่อว่าเด็กๆและเยาวชนก็คงจะให้ความสนใจนะครับ คุณมงคลครับ ในการประกวดคลิปครั้งนี้ เพราะว่า ไม่บ่อยครั้งนักที่เราจะมีโครงการดีๆแบบนี้ รวมทั้งเป็นการขับเคลื่อนเนาะที่จะสร้างให้เด็กและเยาวชนเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะแสดงออกในเรื่องของการสร้างบ้านเมืองสุจริตด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณมงคลมากนะครับ ที่ร่วมพูดคุยกับ Inside รัฐสภาเช้านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็คุณมงคลนะครับเป็นประธานสมาพันธ์นักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นคณะทำงานคณะขับเคลื่อนในเรื่องของโครงการประกวดคลิปวิดีโอ บ้านเมืองสุจริตด้วยนะครับ ก็ฝากถึงคุณผู้ฟังคุณผู้ชมและน้องๆเยาวชนด้วยนะครับ ที่วันนี้โอกาสมาถึงแล้วที่เราจะร่วมกันขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็เป็นพลังเรียกว่าพลังของคนรุ่นใหม่ที่จะสร้างบ้านเมืองสุจริตนะครับ พรุ่งนี้ก็สามารถติดตามรายละเอียดในการที่เราจะระดมความคิดเห็นกันในมุมของคณาจารย์นักวิชาการย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีจนถึง สิบนาฬิกานะครับท่านประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎร ท่านชวนหลีกภัยนะครับ จะเป็นผู้บรรยายพิเศษเรื่องการสร้างบ้านเมืองสุจริตนะครับ ติดตามรับฟังรับชมได้ผ่านทางแฟนเพจ Facebook บ้านเมืองสุจริต รวมทั้งเด็กๆและเยาวชนคนไหนนะครับ ที่อยากจะติดตามเรื่องรายละเอียดของการประกวดคลิปวิดีโอนะครับ บ้านเมืองสุจริต ซึ่งจะหมดเขตรับผลงาน สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้แล้ว ติดตามได้ผ่านทางแฟนเพจ Facebook บ้านเมืองสุจริตเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่วันนี้ Inside รัฐสภาหยิบยกมาฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมกัน เรื่องของการขับเคลื่อนและการทำงานของรัฐสภาที่จะผลักดันให้บ้านเมืองประเทศของเรานะครับ เกิดความสุจริตขึ้นมาโดยดึงเด็กและเยาวชนมามีส่วนร่วมวันนี้ Inside รัฐสภาหมดเวลาลงแล้ว ผมณรงค์ฤทธิ์คิดเห็นลาไปก่อน กลับมาพบกันใหม่นะครับ วันพรุ่งนี้เวลาเดิม เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง แปดนาฬิกาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ